ฝนลงมาอีกแล้ว น้ำเยอะจริงๆ ปีนี้ เนี่ยค่ะ เริ่มขึ้นเนินละ กว่ามันจะมาถึงไหนน้ำ
มาแอวไป
โชคดีอะ บ้านอยู่บนเนินอะ <laughs> ถ้าบ่ทำเนินไว้กั๋นเนี่ย น้ำท่วมแล้วเนาะบ้านเนาะ โอ้ บ้านนาดาถ้าน้ำท่วมแต่ละ
น้ำน่าจะถึงประตูพอดีเลย
<laughs>
ก็โทรบอกเปิ้นนะว่าถ้ามีหยังก็เข้ามาเลย อ้าว เก็บห้องเนาะ เผื่อไว้
โห แหน่นักขนาด ปะตังน้ำทงปะ เปิ้นนั้นขายป๋า ป๋านิล ป๋าทับทิม มันนอกน้ำอะ น้ำมันนักเด้อ ป๋าต๋าย นี่ค่ะ บ้านเราขึ้นเนิน อยู่บนเนิน หน้าบุญ <laughs> โอ้ สูงเหมือนกั๋นลูก น้ำบ่เถิงบ้านเฮาอะ
เออ ถ่าย
โอ้ ถ้าบ้านเฮาอัน น้ำนองบ้านเฮากับบ้านอื่นกับพวกอะ
สูงจากน้ำนี่ประมาณเมตรกึ่งอะ
ความดีของนั้น ไอ้แดง ไอ้แดงมันป่อยบอมอะ <laughs> ยกความดีไว้หื้อน้องแดง ฮะ
โอ้ ตะเข็บตะขาบแต่ว่าเขา ว่าเนี่ย แมงมุมเนี่ย
อ๋อ กวาดนี่กะ
เขาก็ไม่ก็ ก็เนี่ย ก็ทำไป ไปก็ไป ถึงเวลาเสร็จมันก็ดูดี เดี๋ยวหมู่บ้าน 2 วันจะเริ่มตำบลละ น้องก็จะได้ย้ายห้องปู๊นทำสะอาดหมด น้องก็ได้ย้ายไปห้องปู๊น มันก็ เออ ทำของน้อง
ลืมกึ๊ดเนาะ มันลืมกึ๊ด เออ มันบ่ได้กึ๊ดหยัง กึ๊ดบ่เถิง <laughs> ก็ดีก่ะ
โรงแรมมา ห้องหูหมดละ
ดีก่ะ มันทำต๋อนออดอยู่เนี่ย โอ้ ถ้ามันทำอยู่คนเดียวใผจะมาจ้วยมัน
เออ โอเค
บ้านเราน้ำขึ้นไม่ถึง
ไว้ดีนะ
<laughs> อวด <laughs> อวด อวดบ้านอยู่บนเนิน เออ Home sweet home โอ้ย ลืมว่าอันถ่ายอยู่ตังหลัง นึกว่าถ่ายตังหน้า
เนี่ย เปิดพัดลมข้างใน
เข้าห้องเลยไปลูกไป เป๋นก๋าน เออ ยุงมันนักตวย
เออ แล้วโดนยุงขบเลย
ไว้แดดออกดีงามก็เข้ามาอยู่ตังนอกออก
ยุงขบ
หื้อเจ้าของบ้านจ้วยเก็บพ่องก่ะ ตังบนน่ะ ของมันทั้งนั้นน่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเก็บมัน เดี๋ยวมันจะไปทำงานอยู่
ของฟาร์ม
โอเค เออ มันปิดพัดลมเลย
มันเป๋นหยัง ได้เป่า
จะได้พักลมหน่อย